นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ
เจริญสุขสวัสดี ท่านสาธุชนทั้งหลาย ชาวพุทธ ทั่วทั้งราชอาณาจักรหรือว่าทั้งโลก ผู้ที่มาแล้ว หรือยังไม่ได้มาก็ตาม ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมถือธุดงควัตร ออกจาริกแสวงโมกขธรรม ทั่วทั้งราชอาณาจักร หลายๆที่ที่ได้ผ่านไป เจริญวิปัสสนา ตามรอยหรือว่าตามคำสอนของ ครูบาอาจารย์หรือตามรอยพระพุทธเจ้า ได้เดินรอนแรมมาถึงจังหวัดพิษณุโลกเผอิญเขาก็เล่าเรื่องเขาพนมฉัตร ว่าความพิสดารหรือว่าความมหัศจรรย์ของเขาพนมฉัตรนั้น มีความ ลึกลับซับซ้อนมาก จึงใคร่อยากรู้จึงใคร่อยากเห็น อยากจะมาศึกษาอยากเรียนรู้อยากจะพิสูจน์ และต่อมาพอมาถึงตรงนี้ชาวบ้านในละแวกนี้เรียกว่าเขาชี ที่ชาวบ้านได้เรียกว่าเขาชีนั้นก็เพราะว่าในช่วงระหว่าง ที่ชาวบ้านเพิ่งจะโยกย้าย เข้ามาอยู่ตั้งรกรากณดินแดน ระแวกรอบเขานี้ ได้เห็นชีปะขาว เดินขึ้นเดินลง หรือบางคนถึงขนาดว่าเหาะขึ้นเหาะลง อยู่ณขุนเขานี้ หรือว่าเขาพนมฉัตรนี้ เขาชาวบ้านเขาก็เลยก็เลยเรียก ตามที่เขารู้เขาเห็นโดยประสาชาวบ้านว่าเขาชี ปะขาว แต่ด้วยยาวไปเลยเรียกห้วนๆสั้นๆว่าเขาชี พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบ โดยประมาณ สถานที่แห่งนี้ก็เป็นป่าที่เสื่อมโทรม ซึ่งชาวบ้านที่ ได้โยกย้ายกันมาทั่วทุกสารทิศมารวมกัน ไม่มีอาชีพ อื่นนอกจาก เลื่อยไม้ขาย เผาถ่านขาย ก็ทำให้ป่านั้นหมดสภาพจากการเป็นป่า ใจก็เลย รู้สึกจิตก็บอกว่าเราสมควรที่จะอยู่เพื่อ จะอนุรักษ์ ทำนุบำรุงป่านี้ขึ้นสักระยะหนึ่ง รอการเวลาให้ป่าโตเท่านั้นเอง ก็จะสมบูรณ์แบบ การเข้ามาปฏิบัติ หรือว่ากรรมฐาน สมาธิที่นี่ ก็ได้สอนในแนวทางของหลวงพ่อคง จัตตมโล ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์อยู่ที่วัดเขาสมโพธิ อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี สำหรับผู้มุ่งมาที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะมาประพฤติปฏิบัติ ในกรรมฐานธรรมฤทธิ์เปิดโลก หรือกรรมฐาน เพื่อล้างเพื่อถอดเพื่อถอน เพื่อระลึก เพื่อสำนึกในบาป ในชาติภูมิของตัวเองที่ได้เกิดมา ในชาตินี้ และชาติต่างๆที่เวียนว่ายตายเกิดผ่านๆมา ให้สำนึกระลึกในการปฏิบัติเอาเอง เฉพาะตน และคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ได้สอนไว้ว่า ทำบาปได้บาปทำบุญได้บุญ หรือว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ชีวิตก็จะกลับจากร้ายกลายเป็นดีให้เขาได้ อย่างมหัศจรรย์ ก็จะได้พบ กับความสุขความเจริญความไพบูลย์ได้ ตามสมควร ตามอัตภาพตามบารมีของผู้ปฏิบัตินั้นๆเอง เจริญธรรม